สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์วันนี้ช่อง Green Channel จะนำเสนอความรักของลัคนาราศีกันย์ประจำครึ่งปีหลัง 2565 รักนี้ต้องมีเซอร์ไพรส์เจอรักคนดีๆมีฐานะ ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะเป็นคนที่มีรูปร่างมือเล็ก รูปร่างผอมบางเหมือนสตรีจิตใจอ่อนไหวง่ายไวต่อความรู้สึก ใจอ่อน ฉลาดใบหน้ารูปไข่อูมตาคม โตขึ้นจะอ้วน ชอบทำตามอารมณ์ใจรวนเรไม่แน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ชาวลัคนาราศีกันย์ชอบเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่ไม่ชอบการพูดจาถากถางกัน แม้จะถูกย่ำยีหัวใจยังไงคนราศีกันย์ก็ไม่จิกไม่กัด แล้วก็เมื่อไหร่ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ก็จะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ จะไม่นำประสบการณ์รักครั้งเก่าๆมาตัดสินใจคนใหม่ๆ นอกจากนั้นคนชาวลัคนาราศีกันย์ยังชอบเรื่องเซอร์ไพรส์อีกด้วย หากใครคิดจะรักชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็ต้องมีของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือสร้างเรื่องเซอร์ไพรส์บ่อยๆแล้วก็ ชาวลัคนาราศีกันย์อยู่หมัดเลยนะคะในเรื่องของความรัก การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกท่าน เป็นการดูแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นถ้าใครจะต้องการดูแบบประเภทเจาะจงต้องเอาดวงพื้นฐานดวงเดิมที่เกิดมาประกอบด้วยในเวลาการทำนายดวงนะว่ามีดาวดวงไหนที่ประกอบอยู่ในภพเรือนที่ดาวของความรักเดินเข้าไปสถิตนั้น มันมีคู่ศัตรูคู่อาฆาตหรือคู่ขัดแย้งคู่เสี้ยนศัตรูกันหรือไม่นะคะ บางครั้งก็อาจจะทำให้ความรักไม่เป็นไปดังที่ตามที่แม่หมอทำนายไว้นะคะและสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้นตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงครึ่งปีแรกนั้น ความรักก็ยังไม่สุขงอม ยังไม่สมหวังเท่าที่ควร ยังไม่สมใจ ยังไม่มีความสุขกันสักเท่าไหร่นะคะ แม้ว่าในปีนี้ภาพรวมดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพเรือนปัตตานิและก็พันธุจะเริ่มดีเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็จริงนะคะ แต่ในช่วงของจังหวะครึ่งปีแรกนั้น มีดาวหลายๆดวงไปอยู่ร่วมเรือนกับดาว คนรักปัตตานิคู่ครองแล้วก็ทำให้มีความขัดแย้ง มีความที่ไม่ลงตัวกัน มีเรื่องของการทะเลาะวิวาท มีเรื่องของการขัดใจ มีเรื่องของความไม่สมหวังเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะว่า มีดาวหลายดวงเข้ามารุมมาตุ้มอยู่นะคะ แต่หลังจากครึ่งปีหลังนี้ไปแล้วจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความสุขขึ้น ส่วนคนที่ยังไม่เจอใครก็อาจจะได้พบเจอในช่วงของครึ่งจังหวะปีครึ่งหลังปีหลังนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอก็จะมาคุยให้ฟังนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นแม่หมอขอประชาสัมพันธ์ ขายที่ดินก่อนนะคะ แม่หมอ มีขายที่ดินหน้ากว้าง5คูณ36 เมตร กับหน้ากว้าง5คูณ56 เมตร เป็นดินเปล่าตั้งอยู่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังติดกับโรงเรียนบ้านต้นปลงนะคะ ขายด่วนเลยติดต่อ 0806519262 ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่คนมีคู่ครองมีคนรักแล้วก็มีแฟนอยู่แล้วนะคะในช่วงของจังหวะปีนี้เมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพเรือนพันธุและก็ภพเรือนปัตตานีได้เดินเข้าสู่ภพราศีมีนเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงยืนยาวยาวนานไป1ปีเต็มเลยนะคะตั้งแต่เมษายน 2565 ที่ผ่านมาแล้วจนถึงเมษายน 2566 เพราะฉะนั้นจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นอาจจะมีความสุขกับคนรักคู่ครองขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับปีนี้แต่ข้อบอกแล้วว่าในช่วงของครึ่งปีแรกนั้นชาวลัคนาราศีมีนกันก็ยังไม่ได้ สมหวังสักทีเดียวนะคะก็ยังมีการขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่ครองคนรักบ้างแล้วก็บางครั้งก็มีการที่ไม่เข้าใจกันบ้างเนื่องจากว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นในช่วงของจังหวะครึ่งปีแรกนั้นก็ได้เดินแบบประเภท ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์บ้างแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาอยู่ที่ดาวอริบ้างแล้วก็เข้าสู่ภพเรือนปัตตานีเมื่อวันที่8เมษายนที่ผ่านมานั้นนะคะและถ้าใครมีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองดาวพื้นดวงเดิมก็อาจจะไม่ไป ในลักษณะที่อาจจะราบรื่นเหมือนที่แม่หมอกล่าวนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามแต่ช่วงในปีนี้จังหวะปีนี้ดาวปัตตานีคนรักคู่ครองก็มีความมั่นคงมีความแข็งแรงมีความ มั่นคงกับชาวลัคนาราศีกันและก็มีการร่วมมือกันสร้างบ้านสร้างที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างต่างๆขึ้นมา สร้างซื้อรถก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะ มีการที่จะ ลงมือที่จะทำมาหากินร่วมกันสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วก็อาจจะมีลูกได้ด้วยกันเช่นกันในปีนี้นะคะใครที่ยังไม่มีลูกอยากจะมีลูกในช่วงของจังหวะปีนี้ก็สามารถที่จะมีได้เลยนะคะเป็นจังหวะโอกาสดีของการมีลูกเพราะว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นภพเรือนปุตตะได้อยู่ในภพเรือนมังกรเป็นเกษตราธิบดีไปอีก1ปีครึ่งนะคะจนกว่าจะถึงมีนาคม 2565 66 นะคะเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงในเรือนปุตตะก็สามารถที่จะมีลูกมีบุตรหลานบริวารได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไปต่อคนโสดประชาสัมพันธ์น้ำบูดูของแท้แสนอร่อยจากนราธิวาสนะคะมีขายทั้งปลีกและส่งเลยมีทั้งน้ำพริกบูดูลุยสวนด้วยอร่อยสุกสะอาดมีทั้งเผ็ดน้อยเผ็ดมากน้ำพริกไม่ใส่สารกันบูดด้วยชิมแล้วก็จะติดใจสนใจสอบถามเบอร์โทรไลน์ 0969859246 นะคะ สำหรับคนโสดนั้นคนที่ยังไม่มีใครคนที่ยังไม่เคยมีความรักหรือไม่พบเจอความรักมาก่อนในปีนี้นะคะตั้งแต่ต้นปีมาก็ยังไม่สมหวังนะคะเพราะว่าดาวปัตตานีคู่ครองคนรักอยู่ในเรือนอริอยู่แต่เมื่อพอเมษายน 2565 ที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพเรือนปัตตานีและพันธุก็ได้ย้ายเข้าสู่ภพเรือนราศีมีนซึ่งเป็นภพปัตตานีคู่ครองคนรักเล็งอยู่กับชาวลัคนาราศี กันนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีกันได้พบเจอคนรัก ที่เป็นคนลักษณะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่ามีฐานะร่ำรวยฐานะมีเงินมีทองมีบ้านเรือนมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินะคะแล้วก็เป็นคนที่ดีๆด้วยนะคะแต่สำหรับครึ่งปีแรกนั้นชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะรู้สึกว่า ยังไม่ลงตัวในเรื่องของความรักอาจจะยังเพิ่งพบหรือยังไม่ได้แบบปรับ สัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคะ ต้องรอระยะเวลาที่ดาว ต่างๆได้ย้ายออกจากดาวภพเรือนปัตตานีไปก่อนนะคะ ช่วงจังหวะที่ดาวมารุมมาตุ้มอยู่ในช่วงของเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมานั้นในดาวปุตตะมีดาวเสาร์อยู่แล้วก็มีดาวอังคารมั่งดาวศุกร์มั่งมาอยู่ในเรือนของปุตตะทำให้เกิดเป็นคู่เสี้ยนศัตรูคู่อาฆาตคู่ทะเลาะวิวาทมีปัญหากับคนรักคู่ครองกับเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะคะแต่พอเดือนพฤษภาก็มีปัญหาเรื่องของคู่คดีความมั่งคู่ขัดแย้งมั่งเพราะว่าดาวราหูมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพุธด้วยแล้วก็ทำให้ไม่อาจจะมีเจอคนที่จริงใจก็ได้ในช่วงนี้อาจจะถูกหลอกถูกลวงได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่หลังจากที่กรกฎาคมไปแล้วนะคะตั้งแต่ที่ วันที่ 7 กรกฎาคมไปแล้วเมื่อดาวมฤตยูได้ย้ายออกจากเรือนมรณะไปสู่ภพสุภาพนั้นนะคะแล้วก็ดาวราหูก็จะอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารซึ่งเป็นภพ อัจฉะและก็มรณะก็อาจจะเจอ คนที่เป็นคนที่ลักษณะเป็นคนที่แก่กว่าคนที่มีความเครียดสักนิดนึงนะคะมีที่ความแตกต่างกันสักนิดนึงในเรื่องของรูปร่างหน้าตาและก็ ลักษณะนิสัยนะคะอาจจะเจอจากเพื่อนฝูงที่ทำงานหรือว่าอาจจะเจอจากการเดินทางไปทำงานหรือเจอจากคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์จงมีความสุขในความรักเจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่ถูกใจเข้าสู่ชีวิตแล้วก็ใครที่หวังอยากจะมีบุตรก็ขอให้ได้บุตรสมใจปรารถนาทุกท่านทุกประการนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR Code หรือเบอร์โทร LINE ID ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ